เอ๊ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหน
สวนสาธารณะเกาะลอย
ฮะ
เฮ้ย สมัยก่อนนะ ฉันวิ่งจากตรงนี้ไปจนสุดเกาะแล้ววิ่งกลับไม่มีหยุดนะ ขอโทษ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ฉันจะเดินไม่หยุดกันแล้วกัน เกาะลอยอ่ะเขามีไว้สำหรับให้รถขับมาปุ๊บแล้วก็จอดแล้วก็ไปเที่ยวยังเกาะอะไรต่อ
สีชัง
เกาะสีชัง เกาะสีชังเราไปมาหลายรอบแล้วนะ สะพานที่มุ่งหน้าไปทางเกาะลอยเนี่ยเขาชื่อว่าสะพานเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี ตอนเราเด็กๆนะเรียนพวกภูมิศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยสังคมศาสตร์อ่ะจะต้องมีชื่อนี้เป็นประจำ เมื่อกี้นะลิบๆนะคะ มันมีแสงแป๊บแป๊บแป๊บเอ๋คิดว่าเรือที่อยู่ตรงนั้นอ่ะเขากำลังออฟกันอยู่ ตรงนู้นริมๆนู้นนะ ถ้ามองดีๆเนี่ย มันจะเป็นท่าเรือน้ำลึกที่เอาไว้ขึ้นลงตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ สมัยก่อนศรีราชามีตึกอยู่แค่ตึกเดียวโผล่ขึ้นมาคือ Eastern Tower ณ ปัจจุบันนี้มีตึกขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ส่วนมากก็จะรองรับคนที่มาทำงานที่ Eastern Seaboard ซึ่งจะเป็นในญี่ปุ่นซะมากกว่า ส่วนลิบๆที่เห็นท่าเรือเนี่ยจะมีท่าเรือเยอะๆๆๆซ้อนกันอยู่ข้างหลัง ปลายท่าเรือมักจะเป็นพวกร้านอาหารซีฟู้ดราคาก็ระดับนักท่องเที่ยว
เป็นท่าเรือที่จะไปเกาะสีชัง มันมีเรือโดยสาร ข้ามไปเกาะสีชังที่นู่นมีที่นอน
เอ๊ะเกาะ
มีที่เที่ยวหลายที่เหมือนกันอะ
ในเกาะสีชังเดินทางยังไงใช้รถตุ๊กๆใช่ป่ะ รถสามล้อ
มีรถ รถสามล้อหรือเช่าใช่เช่ามอไซค์ก็ได้
สามล้อพ่วงมอเตอร์ไซค์เนาะ
เช่ามอไซค์ขับก็ได้ เรือที่เห็นนี้เป็นเรือโดยสารที่จะไปเกาะสีชัง ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วยังมีเรือไปอยู่ ไม่แน่ใจว่าเรือจะออกกี่โมง แต่ถ้ามารอบเย็นก็ดีเหมือนกันคนน้อยดูคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แล้วเวลานั่งเรือก็ไม่ร้อนด้วยเพราะปกติอะมารอบประมาณแบบสิบโมงเก้าโมงเนี่ยเนาะโอ้โหกว่าจะไปถึงนะโทรมร้อน
แต่ทีนี้ มันจะเสียค่าที่นอนไงพอไปถึงก็ต้องไปเสียค่าที่นอนเลย
ก็อาจจะเป็นชาวบ้านก็ได้ชาวบ้านจะมีเรทพิเศษอะ
ช่วงนี้ถ้าจะไปเกาะสีชังนี่ต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิดก่อนนะ ตามรายละเอียดอันนี้เลย ถ้าจะข้ามฟากก็มาซื้อตั๋วที่ป้อมนี้ได้เลย เรือออกทุกสองชั่วโมงรอบเช้าสุดก็แปดโมงรอบเย็นสุดก็หกโมงเย็น คนละห้าสิบบาท ตรงท่าเทียบเรือเนี่ยตรงข้ามก็จะเป็นวัดจีน มีเก๋งจีนมีศาลามีเจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันฝั่งนู้น
ตอนนี้เรานั่งพักนะคะ เห็นเรือกระจิตกระจิตหรือเปล่าคะ กระจิตกระจิตนี่คือเรือจากเกาะสีชังกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ท่าเทียบเรือเกาะลอย ถอดหน้ากากก่อน เดี๋ยวโปรแกรมต่อไปทำอะไรจ้า
หาของกินแล้ว
ตอนนี้ไม่รู้ทำได้กี่แคลอรี่พี่จะถือนี่เด้เดี๋ยวจะดูมือ จับไว้นะ จับไว้นั่นไอ้ปล่อยแล้วนะ จับคนไว้ระวังคว่ำ status ตอนนี้เดินได้แค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ก้าว ซึ่งหมายถึง distance ได้ สองจุดแปด กิโล แล้วก็ผลาญแคลอรี่ไปแค่ แปดสิบเจ็ด แคลอรี่ ขอโทษนะ มันจะกินอะไรเข้าไปได้ นอกจากผักต้ม